คนอีสานไม่ให้อภัย ฝน ธนสุนทรแสดงตัวตนคนอีสาน หลังมีประเด็นดังคลับเฮ้าส์ toxic ด่าคนอีสาน หลังจากที่มีคลิปเสียงจากคลับเฮ้าส์ออกมาดูถูกเหยียดหยามคนอีสาน ก็ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จนเกิดแฮชแท็กคลับเฮ้าส์ toxic เรียกได้ว่าเป็นอีกประเด็นดราม่าที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งนั้นได้จัดตั้งคลับเฮ้าส์มาพูดคุยในแง่ลบ และวิพากษ์วิจารณ์คนอีสานถึงประเพณีวัฒนธรรม การใช้ชีวิตในกรุงเทพ แฟชั่นการแต่งตัว การหาสามีฝรั่ง การมีครอบครัวทั้งที่อายุยังน้อย และการเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ เพื่อทำให้คนกรุงเทพดูสูงขึ้น และในเวลาต่อมาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เป็นคนอีสาน ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวดังกล่าวอย่างมากมาย เช่น นักแสดงชื่อดังอย่างนุ่นลมิดาประกาศโซเชียล อย่าให้เห็นกินข้าวกัน โดยเธอนั้นโพสต์เช่นกันว่าฉันเป็นคนอีสาน แฮชแท็กชัยภูมิ แฮชแท็กทำทำไม อย่าให้เห็นกินข้าวนะ แฮชแท็กอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม ต่อมาลาล่าอาสยามที่ได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่หนุ่มคะ หนูขอไปออกรายการ แฮชแท็กโหนกระแสหน่อยค่ะ หนูถูกเหยียดว่าเป็นคนอีสาน หนูขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปพูดได้ไหมคะ หนูศูนย์คัก ฟังเสียงมันชัดๆ เบิ่งหน้ามันคักๆ คือมาเหยียดคนอีสาน เหยียบหัวใจกูคักแท้ ขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปออก แฮชแท็กโหนกระแส แหน่จ้า ศูนย์คัก และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอานักร้องลูกทุ่งอย่างฝน ธนสุนทร ต้องออกมาแสดงฐานะคนอีสานหลังคลับเฮ้าส์ลามตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน โดยงานนี้ฝน ธนสุนทรได้โพสต์ระบุข้อความว่า เป็นคนอีสานทั้งตัวเลยค่ะ ไม่มีเชื้ออื่นปนเลย แฮชแท็กฝน ธนสุนทร ธอธงคนนิยมนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ สวัสดีครับ